สวัสดีครับพี่น้องครับผู้ที่ขอมารับชมช่องผู้ใหญ่แปลกวัดสะทอครับ อ่ามื้อนี้เป็นมื้อ การเมืองงานพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งยากหลายมาเช้าเนี่ยตอนนี้ก็เป็นกระบวนแห่ กฐินสามัคคีของหมู่บ้านครับพี่น้องบรรยากาศ ในการแห่ มหากฐินของเขา พี่น้องชาวบ้านร่วมกันเฮ็ดครับ บ่มีเจ้าภาพจองเด้อพี่น้องแต่เฮ็ดกฐินสามัคคี พาชุมชนเฮ็ดครับผม เอาติดตามกันเรื่อยพี่น้องบรรยากาศการแห่ รถแห่เอาน้อยๆครับบ่ต้องเอาใหญ่ดอกรถแห่เนี่ยเพราะได้มวนได้ยินไปน้อยๆ อ้าว อาจารย์มาแล้วกับบรรยากาศ ดูแลความปลอดภัยตัว บรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศการแห่ความมวลความสูญของพี่น้องมีลูกมีหลานไปไปน้ำเพลินไป เดี๋ยวลุงจะขี่ตามไปนะ บรรยากาศ แห่กฐินสามัคคีพี่น้อง โตยากับหลานนี่ครับเดี๋ยววะ เออยากับหลานจาน สวัสดีข้าก่อนได้ไหมสวัสดีข้าก่อน ยาเอออันนี้ยานะครับได้ยา อันนี้ผู้เสียสละอย่างแท้จริงครับพี่น้องเนี่ย ผู้เสียสละ เป็นความมักส่วนตัวครับพี่น้องความมักส่วนตัวเรา
เอาใจวัยรุ่นอาเซในช่วงนี้ครับผม เตรียมตัว หน้ารถแห่หน้ารถแห่ ใจละลาย มันหลอกให้รักแล้ว รุ่นน้องใจละลาย เย้